กลับไป ก็ฉีดฉีดอินซูลินเข้าเส้นเลือดฝอยไป ตามตารางเวลา นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะในทางการแพทย์ในอนาคตนะครับสำหรับไอ้เครื่องเมมส์ตัวนี้ อันนั้นเป็นเรื่องของซิลิคอนเนาะ ตัวหนึ่งที่จะพูดถึง ธาตุอีกตัวหนึ่งนะที่พูดถึงก็คือ คาร์บอน ที่เรารู้คาร์บอนมันเหมือนกับถ่านอันหนึ่งนะแต่ว่าคาร์บอนเนี่ยเมื่อ เอามาเรียงตัวกันแล้วเนาะ มันมีโครงสร้างได้หลายแบบนะครับ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกต่างกันไปนะยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนตรงนี้ ถ้าเชื่อมต่อกันเงี้ย คาร์บอนตัวหนึ่งเชื่อมต่อกับอีกสี่ตัวเนี่ย ที่อยู่ล้อมรอบกันแล้วเชื่อมกันแบบนี้นะครับทุกตัวทุกตัวเชื่อมกันด้วยพันธะ รู้ป่ะพันธะอะไรครับ
โคเวเลนต์
แบบนี้ พันธะที่เรียนมามีกี่แบบกี่พันธะ โลหะโควาเลนต์ไอออนิกแวนเดอร์วาลไฮโดรเจน ใช่ป่ะ ก็มีอยู่ห้านั่นนะ อันนี้น่าจะเป็นพันธะอะไร โควาเลนต์ รู้เปล่าคำว่าโควาเลนต์มาจากไหน
โค ร่วม แวเลนซ์อิเล็กตรอน
โคแปลว่าแชร์นะถูกป่ะ วาเลนต์แปลว่า วาเลนซี่คือวาเลนซ์อิเล็กตรอนนะ การแชร์วาเลนซ์อิเล็กตรอนกันแชร์หมายว่าไง แชร์เนี่ยคำว่าแชร์จะแตกต่างกับสิ่งที่เรียกว่า ไอออนิกถูกป่ะ อืมอันนี้ นอกเรื่องนะ ที่เคยเรียนมาเนี่ยธาตุที่เกิดจากสารสารประกอบที่เกิดจากธาตุฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยยิ่งอยู่ไกลกันมากเนี่ย
อืม
ยิ่งมีความเป็นไอออนิกสูงถูกป่ะ ที่เคยเรียนมา ความเป็นไอออนิกสูงมาจากไหนก็ดูว่าโซเดียมรวมกับคลอรีนอ่ะ เขาเรียกโซเดียมคลอไรด์เนาะ คืออะไรครับ เกลือนะ โดยปกติโซเดียมรวมกับคลอรีนปุ๊บ โซเดียมคลอไรด์เนี่ย โซเดียมจะมีประจุบวกเท่าไหร่ บวกหนึ่ง คลอรีนลบหนึ่งนะ คำว่าลบหนึ่งแปลว่าคลอรีนเนี่ย ดึงอิเล็กตรอนจากโซเดียมไปถูกป่ะ แล้วโซเดียมก็เรียกว่าเป็นไอออนถูกไหม ไอออนบวกคลอรีนเขาเรียกไอออนลบ พันธะที่เกิดขึ้นระหว่างไอออนบวกกับลบซึ่งเป็นพันธะ ซึ่งมีประจุต่างกันเนี่ย เขาเรียกไอออนิกนั่นเองถูกป่ะตามชื่อนะ แต่ว่าในกรณีนี้ของไอออนิกเขาไม่เรียกแชร์นะถูกป่ะ เพราะคลอรีนดึงอิเล็กตรอนไปอยู่กับตัวมันเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โซเดียมเสียอิเล็กตรอนอันนี้เขาไม่เรียกแชร์กันนะ เพราะฉะนั้นในที่จะแชร์กันก็คือมีแค่กลุ่มที่อยู่ตรงกลางคือหมู่สี่นะ อ๋อไอหมู่สีนี่คือเฉพาะตัวพวกนี้ด้วยนะ คือเลยจากนี้ไปมันเป็นโลหะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพันธะตรงนี้เป็นพันธะโคเวเลนต์ซึ่ง เราอาจจะเคยรู้มาว่ามันมีความแข็งแรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้น จากพันธะที่เชื่อมต่อกันแบบนี้นะ เพชรก็เลยกลายเป็นวัสดุที่ตอนนี้มี เอ้าถือว่าเป็นความแข็งสูงสูงที่สุดแล้วกัน อาจจะมีตัวอื่นอยู่นะ ที่เป็นในแง่ของงานวิจัยก็อาจจะมีเขาเรียก โบรอนคาร์ไบนะ เขาบอกว่ามีความแข็งสูงกว่าเพชรนะ แต่มันเป็น ตัวค่อนข้างประหลาดหน่อยนะ แต่ที่เรารู้จักกันดีก็เอาว่าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่มีความแข็งสูงสุด ถัดมานะ ถ้าเกิดว่าเป็นคาร์บอนเหมือนกัน แต่ว่าเรียงตัวกันเงี้ย นะครับ เรียงตัวอย่างนี้หมายว่า ถ้าในชั้นเนี่ยเรียงตัวกันเป็นคล้ายๆกับ รูปหกเหลี่ยมนะฮะ อย่างนี้มีอะตอมอยู่ตรงกลางอันหนึ่ง คือภายในชั้นเนี่ย ยึดกันด้วยพันธะโคเวเลนต์เนาะ แต่ระหว่างชั้นตรงนี้ คิดว่ายึดกันด้วยพันธะอะไร แวนเดอร์วาลนะฮะ ใช่ป่ะ กราไฟต์เนี่ยจริงๆมันอ่อนนะ แต่ว่าเขาเอามาผสมดินเพื่อใช้ผลิตดินสอให้เราใช้ ปริมาณกราไฟต์ที่ต่างกันก็ผลิตดินสอที่มีความดำแตกต่างกันนะ ที่เรียกว่า สอง บี สาม บี เอช บี อะไรก็ว่าไป นั่นคือปริมาณกราไฟต์ที่ต่างกัน นะ กราไฟต์จริงๆถ้าเอามาเขียนปุ๊บมันจะดำปื้ดเลย ขีดเสร็จลอกออกเลยนะฮะ ร่อนเป็นปื้นเลย ควบคุมความ หนาของเส้นได้ยากนะ ไอ้ที่หลุดออกหลุดออกเพราะแรงตรงนี้นะ หลุดออกเป็นชั้นนั่นเอง ไอ้ตรงนี้มันไม่หลุดหรอกครับ โคเวเลนต์นะครับ มีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า คาร์บอน มี เพิ่งมีด้วย เพิ่งเจอด้วย จริงๆไม่ใช่เพิ่งเจอก็เจอมาก็เกือบยี่สิบปีแล้วมั้งตอนนี้นะ อันนึง ถ้าเกิดว่า อะตอมคาร์บอนเชื่อมกันด้วยพันธะหน้าตาแบบนี้นะ กลายเป็นลูกบอล หกสิบ ตัวนะ เชื่อมต่อติดกันแบบนี้ เขาเรียก ซี หกสิบ เขาเรียกว่า buckyball นะ หรือว่าเขาเรียกบัคมินสเตอร์ ไอ้นี่น่าจะเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์นะ บัคมินสเตอร์ฟูลเลอรีนนะ เขาเรียก buckyball นะครับ โคเวเลนต์เหมือนกันเนาะนะ ส่วนในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ ประมาณนั้น ปีนี้ สองพันสิบสอง นะ ก็ถ้าเกิดมันเชื่อมกันด้วยพันธะโคเวเลนต์และยาวยืดออกแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นท่อนาโน คาร์บอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินนะ จริงๆตั้งแต่มีการค้นพบตัวนี้มาเนี่ย ไอ้คำนี้เนี่ยถึงจะมาบูมทีหลังนะ ตอนนี้วัสดุอะไรก็เป็นนาโนได้หมดอะ ถ้าขนาดน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยนาโนเมตรนะครับ ลงมา นาโนเมตรนี่คือกี่เมตรนะ สิบกำลังลบเก้านะ สำหรับในเชิงของการศึกษาโครงสร้างหรือว่าเฟสพวกนี้นะ แผนภาพอันหนึ่งคือไม่รู้เราได้เรียน เทอร์โมไดนามิกหรือเปล่า นะ มันมีแผนภาพอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเทอร์โมไดนามิกซึ่ง ใช้ศึกษาว่าคาร์บอนเนี่ยมีเฟสไหนได้บ้างนะครับเขาเรียกว่าเป็น phase diagram นะอย่าง กราไฟต์ก็ถือว่าเป็นเฟสหนึ่งของคาร์บอน เพชรก็เป็นเฟสหนึ่งท่อนาโนคาร์บอนก็เป็นเฟสหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ในเรื่องของ phase diagram นะครับซึ่งเป็นเฟสของคาร์บอนที่มีแต่แต่ดั้งเดิมมาเนี่ย เขาก็ดูตัวนี้เสร็จปุ๊บ โดยลักษณะถ้าเป็น phase diagram ของธาตุนะครับคาร์บอนอย่างเดียวสิ่งที่เขาจะดูก็คือเป็นกราฟระหว่าง แนวแนวตั้งตรงนี้เขาเรียก ความดันเนาะ pressure นะ แนวนอนคืออุณหภูมิ นะอันนี้เป็นเฟสต่างๆนะครับ เฟสตรงนี้เป็นเฟสของกราไฟต์ ที่เสถียรนะ ตรงนี้เป็นเฟสของเพชรที่เสถียร อันนี้เป็นของเหลว อันนี้เป็นแก๊ส นะครับ คราวนี้เอ่อ เดี๋ยวนะ ความดันที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย ในห้องนี้ คือกี่พาสคาล
หนึ่งพัน
เท่าไหร่ ความดันในห้องเนี่ยคือเท่าไหร่กี่พาสคาล สิบกำลัง ความดันที่เราอยู่ในตอนนี้โดยประมาณนะคือหนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกป่ะ แต่จริงๆหนึ่ง เอ ที เอ็ม มันคือระดับน้ำทะเลเนาะแต่ว่าว่าหนึ่ง เอ ที เอ็ม มีค่าเท่ากับกี่พาสคาล หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้าถูกป่ะ ถ้าหนึ่งบาร์ คือหน่วยความดันมันเยอะหนึ่งบาร์คือสิบกำลังห้าเป๊ะแต่ว่าหนึ่ง เอ ที เอ็ม คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้านะเอาเป็นว่าประมาณสิบกำลังห้าแล้วกันสิบกำลังห้าเนี่ย ไอ้นี่สิบกำลังเจ็ดนะครับแกนนี้สิบกำลังห้าคืออยู่นี่ ถูกป่ะ อุณหภูมิที่เราอยู่ตอนนี้คือกี่เคลวินครับ สมมติถ้าถ้าวันนี้อุณหภูมิยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส คือสามร้อยเคลวิน อ่า สามไอ้นี่เท่าไหร่นะอันนี้พันเคลวินนะครับ ห้าร้อยเคลวินอยู่นี้สามร้อยเคลวินอยู่คืออุณหภูมิที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยกับความดันที่เราอยู่ปัจจุบันคือตรงนี้ครับ และตรงนี้เนี่ยกราไฟต์นะฮะเป็นเฟสที่เสถียรนะ ตามหลักของเทอร์โมไดนามิกนะ เพชรไม่เสถียรนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ ใครซื้อเพชรไปฝาก แฟนแล้ว อยู่ดีเพชรกลายเป็นถ่านหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ถูกป่ะ ถ้ามีร้านขายเพชรก็เจ๊งหมดนะ เพราะอะไร คือถ้าหลักเทอร์โมไดนามิกแล้วเนี่ย มันบอกได้แค่ว่านะ ความดันอุณหภูมินั้นน่ะ มันมีเฟสอะไรแค่นั้น แต่มันไม่ได้บอกว่า เพชรน่ะ จะกลายเป็นกราไฟต์ เมื่อไหร่ หรือเป็นไปได้แค่ไหน แต่เนื่องจากพันธะของเพชรน่ะ มันโคเวเลนต์นะ เพราะฉะนั้นมันสามารถคงสภาพความเป็นเพชรได้เนี่ย คือนานจนกระทั่ง ไม่รู้กี่ เราตายไปกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้นะครับ มันก็อาจจะยังอยู่แบบนั้นก็ได้ โดยที่ไม่เปลี่ยนสภาพ นะ <coughs> เพราะฉะนั้น เฟสทางเทอร์โมไดนามิกตรงนี้ เขาเพียงแค่บอกได้ว่าเอากราไฟต์เสถียรตรงนี้นะแต่เพชรเพชรตรงนี้ ถึงแม้จะเสถียรในที่อุณหภูมินี่ความดันสูงนะครับ แล้วอุณหภูมิก็ควรจะสูงด้วย แต่เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงนะ ไอ phase diagram ตรงนี้นะ ก็คือว่า <coughs> เขาก็บอกได้แค่ว่าในทางเทอร์โมไดนามิกถึงแม้เพชรจะไม่เสถียรแต่ว่าในทางเขาเรียก kinetic เนาะ kinetic คือ เขาเรียกจลนศาสตร์นะไม่ใช่อุณหพลศาสตร์ เขาเรียกจลนศาสตร์นะเพชรไม่สามารถเปลี่ยนจาก เฟสของมันเองเนี่ยมาเป็นกราไฟต์ได้ในระยะเวลาที่เราอยู่มีชีวิตอยู่ นะเพราะความคงทนของพันธะของมันนั่นเองนะ อ้าวคราวนี้ในแง่ของการใช้งานมาก่อนแล้วกันนะ กราไฟต์ นอกเหนือจากที่มันจะไปใช้ทำไส้เตา ที่ วิธีหลอมผลึกตะกี้นะเขาใช้ทำถ้วยถ้วยหลอมโลหะก็ได้นะกราไฟต์เนี่ย นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันก็ทนสามารถทนอุณหภูมิสูงนะ แล้วก็ไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับอะไรนะครับแต่ก็ต้องให้ความร้อนในบรรยากาศที่ไม่ใช่ออกซิเจนนะครับ ส่วนกราไฟต์ที่อยู่ในรูปของไฟเบอร์นะเส้นใย เขาก็ไปใช้ผสมกับพวกอุปกรณ์กีฬาทั้งหลายแหละเวลาเราไปซื้อไม้เทนนงเทนนิสอะไรก็เขียนข้างๆกราไฟต์ จุดประสงค์คืออะไร คือเบากราไฟต์นะ ธาตุหมู่สี่คาร์บอนเป็นธาตุที่เบานะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เป็น วัสดุที่ช่วยเสริมแรงนั่นเองทำให้มีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็เบาด้วยคนถือได้ไม่หนักนะครับอย่างเช่นผสมกราไฟต์ อาจจะในรูปเส้นใยนะที่อยู่ใน ไม้ตีกอล์ฟนี่ก็ได้ นะครับแต่ไม้ตีกอล์ฟนี้กราไฟต์เขาคงไม่ได้เอามาใส่ในนี้ ในหัวไม้เพราะอะไร คือ หัวไม้จุดประสงค์คือเราต้องการให้เกิดโมเมนตัมสูงถูกป่ะ เกิดแรงเหวี่ยงสูงอ่ะแต่ตอนถือไม้เนี่ยไม้นี่ควรจะเบา แต่หัวไม้ควรจะหนักแล้วกันนะ แต่อาจจะผสมบ้างเนาะแล้วแต่แต่โดยส่วนมากถ้าเป็นไม้หน้าตาแบบนี้ก็จะมีผสมปนกันระหว่างเหล็ก อาจจะมีเหล็กกับคาร์บอนปนกันนะแต่จุดประสงค์คือให้หนักไว้ก่อนนะโมเมนตัมสูงลูกก็ตีไปได้ไกลแค่นั้นเอง เพชรนะการใช้งานของเพชรก็มีอะไรอ่ะ นอกเหนือจากเครื่องประดับนะฮะ อ๋อเพชรปกติเวลาขุดมาแล้วเนี่ย ไม่มีที่ไหนที่มีหน้าตาแบบนี้แน่นอนนะ เขาต้องมาเจียระไนก่อนเนาะ เจียระไนโดยจุดประสงค์ก็คือ อาศัยหลักการ หักเห ของแสงนั่นเอง ว่าจะทำยังไงไอ้เวลามันโชว์อยู่หน้าร้านนะ แสงจากเพดานเนี่ยตกกระทบ ก้อนเพชรนี้แล้วเนี่ยมันจะสะท้อนกลับออกมามากที่สุดแค่นั้นเอง เขาก็คำนวณมุมได้ฟิสิกส์ธรรมดา นะ แต่รู้ไว้ก่อนว่าเพชรก็เนื้อคาร์บอนนั่นเอง แต่เนื่องจากความแข็งของมันนะครับสิ่งที่เขาเอาไปใช้ก็คือว่าหนึ่ง เอาไปใช้ทดสอบวัสดุที่ความดันสูงนะครับยกตัวอย่างเขาเรียก anvil anvil cell นะก็คือว่าไอ้ตรงนี้เป็นเพชรสองเม็ดนะที่อาจจะตัดตัดปลายตรงนี้ทิ้งหรือว่าเจียระไนออกนะครับให้มัน เรียบ ทั้งสองด้านเนี่ยทั้งสองเม็ดเนี่ยและตรงกลางนี้ก็ใส่วัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการศึกษา ว่าที่อุณหภูมิสูงมันจะเป็นไงเอ้ยที่ความดันสูงจะเป็นไง คืออันนี้เขาศึกษาเพื่ออะไรเพื่อดูว่าวัสดุนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมาจากใต้โลกจริงอะนะซึ่งใต้โลกเราไปไม่ถึงหรอก ซึ่งภายใต้โลกจะมีความดันและความร้อนสูงก็ได้ จะศึกษายังไงก็ศึกษาโดยใช้นี้เพราะอะไร ไอ้เพชรตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับก็คืออัดสองด้านเนี่ยเข้ามาด้วยกันแล้วก็ วัสดุก็ถูกดันตรงนี้ เนื่องจากเพชรมีความแข็งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับทนแรงได้ดีอยู่แล้วนะครับความดันตรงนี้ก็จะสูงมาก เพราะโดยตัวสูตรของความดันคืออะไร
เอส่วนเอ
แรงต่อพื้นที่ถูกป่ะนั่นคือสูตรของความดัน ไอ้นี่พื้นที่นิดเดียวนะแต่ออกแรงด้านนี้เยอะความดันก็เลยสูงนะ อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้เพชรก็คือ อ่าคิดว่าเขาคงไม่ได้ใช้ ทำกากเพชรลอยกระทงนะ แต่ว่าตัวกากเพชรเนี่ยเขาใช้เคลือบกับ กับแผ่นโลหะกลมๆแบบนี้ เคลือบตรงขอบนะฮะเอาไว้ตัดชิ้นงานแค่นั้นเอง ชิ้นงานที่แข็งๆอ่ะ โดยลักษณะการตัดคืออาศัยกากเพชรเนี่ยในการตัด โลหะตรงนี้ไม่ได้ใช้ตัดนะครับใช้แค่ยึดกากเพชรเฉยๆนะ ไอ้นี่เหมือนกันนะใช้แต่งชิ้นงานเนี่ย อ่าอย่างตรงนี้ก็เป็นโลหะนี้แล้วก็มีกากเพชรฝังอยู่นะ ก็เสียบติดกับนี้แล้วก็ใช้ตัดตะไบอะไรก็ว่าไปนะ รู้สึกจะหมดเวลานะ ต่อคราวหน้าแล้วเนาะ คราวหน้ามาค่อยมาดูเพชรสังเคราะห์นะฮะ อยากจะทำขึ้นเองหรือเปล่า จะได้ลองดูนะเผื่อรวย